สงสารหนุ่มกะลาเนาะ ร้องเพลงมาเป็นนักร้องมายี่สิบหกปี เขาบอกปีหนึ่งได้ยี่สิบกว่าล้านอาตีเป็นยี่สิบก็แล้วกัน สิบปีก็สองร้อยยี่สิบปีสี่ร้อย ตีเป็นสี่ร้อยล้านเนาะ แต่บอกว่าโดนเมียยักยอกไปหกสิบกว่าล้านหกสิบหกล้านยังไม่รวมอย่างอื่น แล้วก็เป็นหนี้อยู่ เกือบยี่สิบล้าน บอกไว้วางใจเมียไม่เคยตรวจสอบ statement เลย แต่พอโดนฟ้องเรื่องมีชู้ก็เลยมันมี statement ก็เลยต้องมาดูอ้าว ปรากฏว่าถูกยักยอกไปตั้งยี่สิบกว่ายี่สิบ หกสิบหกล้านแล้วก็ตัวเองเป็นหนี้บ้านหนี้รถหนี้คอนโดผ่อนเขาไง ก็ไม่ยอมชดใช้ให้ชดใช้หนี้ให้บอกขอห้าล้านเมียก็ไม่ให้ บอกคือคุยกันก่อนจะมาหาเดชานะทนายเดชา อันนี้ชาไทยนะสลิมดิ้งไทยทีไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ บำรุงสมองบำรุงใจหัวใจบำรุงผิว เนี่ย พิสเถียรเราต้องมีเหตุเราต้องมีมีเหตุผล ฟ้องแม่ของลูกเพราะว่าเขาเขาเขาก็มาบอกกับอาจารย์เดชาแล้วไง มาแถลงข่าวกับอาจารย์เดชาบอกว่าทนายเดชาว่า เขาไม่ได้ต้องการที่จะเอาหมดนะ เพียงแต่ว่าขอให้ชดใช้หนี้ให้ยี่สิบล้านได้ไหม เพราะเดี๋ยวนี้เขาแก่แล้วเขาก็ไม่มีงานแล้วอ่ะไม่มีคนจ้างเขาแล้วอ่ะเดี๋ยววันที่สิบห้านี้เขาก็จะไปบวชหนึ่งเดือนละ อย่าว่าเขาเลยคือเมียเมียของหนุ่มกะลาคนเนี้ยฉลาด ฉลาดเป็นคนใต้นี่คนใต้ฉลาด คนใต้อ่ะฉลาดมาก ฉลาดมากเพราะฉะนั้นเนี่ย หนุ่มกะลาเนี่ยถือว่าเป็นคนดีแล้วนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาเป็นคน ทำมาหากิน เมียมีหน้าที่เก็บเงินอย่างเดียวว่ะเมียเป็นแค่ลูกจ้างเดือนไม่กี่หมื่นหรอก เมียเป็นลูกจ้างเดือนไม่กี่หมื่นแต่ผัวนี่แหละปีหนึ่งทำได้ยี่สิบล้าน แล้วเมียเป็นคนเก็บเงินทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย จูนก็แบบรักษาน้ำใจ ผัวดีๆอย่างเงี้ยเธอหาไม่ได้แล้วเธออย่าไปคิดว่ากูจะหย่ากูจะหย่า คือจะไปหาที่ไหนอ่ะได้อย่างเงี้ยเธอก็แก่แล้วจะไปหาผัวที่แบบเป็นนักร้องแล้วดังแบบเนี้ยหาได้ปีนึงยี่สิบล้านเธอหาไม่ได้หรอกจูนจะบอกให้เลยเพราะเธอแก่แล้วเธอไม่มีสิทธิ์เลือก บางครั้งอ่ะเราก็ต้องถนอมน้ำใจเขา อย่าผลักดันเขาไปหาคนอื่น เขาไม่ได้ขออะไรมากเลยขอให้เธอผ่อนบ้านผ่อนรถ ไปเอาเอาไปเอาไปปิดหนี้จะได้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยแบงก์ ดอกเบี้ยมันแพงก็ปิดให้เขาเพราะเขาอายุเยอะแล้ว จูนก็ทำเสร็จ ทำเสร็จไปปิดหนี้เขาเพราะว่าจดทะเบียนสมรสมันทรัพย์สมบัติมาที่ได้ระหว่างสมรสมันคนละครึ่งอยู่แล้วไง อันนี้พูดแบบตรงๆเลยนะว่า มันไม่ใช่ว่าอุ้ยเออาก็จะหย่าเออาก็จะหย่า จะไปหาผู้ชายที่ไหนดีแบบนี้ หาผู้ชายดีแบบนี้ทำงานได้เงินเท่าไหร่เมียไปหมด ยี่สิบหกปีอ่ะ เข้าใจหรือเปล่า จูน ก็ไปปิดหนี้ให้เขาโทรคุยกันถ้าเธอคิดจะทำเพื่อลูกนะเขาก็เป็นพ่อของลูก เธอก็รีบไปปิดหนี้ให้เขาเลยแล้วสิบห้านี้ไปบวชเธอก็พาลูกๆกับเธอไปงานบวชเขาเข้าใจหรือเปล่า อย่ามาบอกว่าพร้อมที่จะสู้เต็มที่ มันไม่มีประโยชน์มันมีแต่ครอบครัวแตก เขาเป็นผู้ชายที่ดีถ้าเป็นผู้ชายไม่ดี เขาก็คงแบบว่ามาทำร้ายเธอ ใช่ไหมแต่นี่เขาออกมาขอร้อง แล้วให้ทนายเดชาแถลงข่าวเพราะคุยกับเธอแล้วมันไม่เป็นผลไง หญิงสิริการสวัสดีจ้าหมอสวัสดีค่ะคุณแม่ลีน่าช่วงนี้ยุ่งยุ่งไม่ได้มาสวัสดีคุณแม่ลีน่าเลยขอโทษด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเข้าใจหรือเปล่าจูน เธอเธอเธอถนอม พ่อของลูกไว้เพราะว่าฉันมองแล้วเขาไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ที่เธอคิดว่าอุ้ยกูจะหย่ากูจะหย่า หย่าแล้วเธอจะไปหาผัวที่ไหนที่มันจะมาเป็นนักร้องและหาเงินให้เธอได้ปีหนึ่งยี่สิบกว่าล้านอ่ะ มันหาไม่ได้ไม่ต้องหย่าแค่ไปปิดหนี้ให้เขาเงินมีอยู่แล้ว เออ ถ้าเธอเต็มใจจะปิดหนี้อ่าอาทิตย์เสาร์อาทิตย์วันจันทร์ไปเลย จบสิบห้าเขาไปบวชเธอก็ไปงานบวชเขาพาลูกเธอไปงานบวชเขา เออเขาจะได้บวชอย่างมีความสุข มีหน้ามีตาเขาเป็นนักร้องก็มีชื่อเสียง มันไม่มีประโยชน์ที่เธอจะมานั่งทะเลาะกันถ้าเธอบอกว่าเธอรักลูกจริงใช่ไหมเขาก็เป็นพ่อของลูกแล้วเขาเป็นคนหา เขาเป็นคนหาเธอไม่ได้เป็นคนหา เธอเธอเป็นลูกจ้างเขาเดือนหนึ่งไม่กี่หมื่นอยู่แล้ว อันนี้ฉันพูดตรงๆ มาเออะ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 ก็จะหย่าเออะก็จะหย่าเออะก็จะหย่า แล้วผัวเป็นนักร้องอ่ะมันก็ต้องมีคนมาติดพันอยู่แล้วเข้าใจหรือเปล่า อ่ะ หนุ่มกะลาออกมาแถลงข่าวเปิดใจเคลียร์ปมฟ้องเงินหายหกสิบหกล้านยังไม่ได้ต้องเห็นใครชิบหายเลยล้มผมแค่อยากได้ในส่วนที่เป็นธรรมกับผมพอลั่นผมต้องการไปคุยที่ศาลแล้วจบไม่ได้อยากออกสื่อหรืออะไรเลยอืมอ่ะ ไม่ได้อยากออกสื่อแล้วมาแถลงข่าวทำไมอ่ะ เออไปหาเดชาทำไมอ่ะ เพราะว่าถ้าหาเดชาเดชาก็ต้องทนายเดชาเขาก็ต้องต้องต้องเป็นข่าวอยู่แล้วเพราะก็ต้องโพสต์ อืม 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 จูนเพ็ญชุลีบอกเผยไม่กังวลกรณีหนุ่มกะลาฟ้องคนใกล้ชิดยักยอกเงินบริษัทมั่นใจว่าไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เสียความรู้สึกน่าจะคิดถึงลูกมากกว่านี้อืม จูนเพ็ญชุลีบอกโพสแจงค่าใช้จ่ายย้ำในฐานะเมียทำเพื่อประโยชน์ของบริษัทครอบครัวงงทำแบบนี้มาตลอดหลายปีทำไมถึงมาฟ้องตอนนี้จากกรณีหนุ่มกะลาได้มอบหมายทนายยื่นฟ้องจูนเพ็ญชุลีภรรยาเรื่องการยักยอกทรัพย์กว่าหกสิบหกล้านบาทซึ่งเป็นเงินในบัญชีบริษัทนั้น ล่าสุด จูนเพ็ญชุลีได้โพสต์เฟซบุ๊ก โดยระบุข้อความมาขอใช้พื้นที่เล็กๆตรงนี้ชี้แจงรายละเอียดเบื้องต้นเราเป็นคนรับเงินมาก็เอามาจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆค่าใช้จ่ายในบ้านค่าผ่อนบ้านค่าคอนโดเงินเดือนพ่อแม่โอ้โห เงินเดือนสามีเงินเดือนคนขับค่าผ่อนรถเบนซ์ค่าผ่อนรถอันพาร์ดค่าผ่อนเบนซ์โตโยต้าฟิกคอร์ดต่อเดือน สามแสนหกหมื่น บอกค่าใช้จ่ายเรื่องงานค่า stage ค่า อะไรอะ lighting ค่าช่างภาพค่าโบรกเกอร์เงินเดือนผู้จัดการเงินเดือนคนตัดต่อค่าเช่าห้องเก็บเครื่องดนตรี <coughs> ค่าน้ำมันคนขับรถตู้อีกสองคันรวมแล้วเดือนละประมาณ สามแสน บาทยังไม่รวมถึงค่าน้ำค่าไฟค่าเทอมลูกค่ากินอาหารค่าเสื้อผ้าค่าประกันชีวิตค่าประกันรถค่าไปเที่ยวต่างประเทศไหนจะค่าบัตรเครดิตอีกตามที่สามีพูดเลยค่ะว่ารายจ่ายต่อเดือนประมาณ เจ็ดแสน บาท บอกว่ายอดนี้บวกกันลองคูณต่อปีก็แล้วกันว่ารายจ่ายจะเท่าไหร่มีเอกสารหลักฐานตรวจสอบได้ทุกยอดอ่ะเจ็ดแสนบาทใช่ไหมสิบสอง เจ็ด แปด สิบสี่ แปดล้านสี่เขาหาได้ยี่สิบล้านไม่ใช่เหรอมันก็จะน่าเอาเหลือตีซะเหลือสิบล้านก็แล้วกัน ยี่สิบหกปีก็สองร้อยหกสิบล้าน มาสั่งจ่ายเพื่อเพื่อประโยชน์ของบริษัทและครอบครัวแบบนี้หรือคือยักยอกก็ทำแบบนี้มาตลอดเป็นเวลาหลายปีแล้วทำไมถึงมาฟ้องตอนนี้จริงๆเราก็อธิบายไปหลายรอบแล้วแต่สามีอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวเตรียมหลักฐานเสร็จแล้วให้ศาลท่านช่วยดูกันแล้วกันนะคะว่าแบบนี้เรียกยักยอกไหม ให้พ่อแม่ห้าหมื่นกว่าพ่อแม่ไก่พ่อแม่จูนหรือว่าพ่อแม่ของของอาอา อาหนุ่มกะลาให้เยอะไปไหมอ่ะ ให้เยอะไปหรือเปล่า อืม เปิดศึกอีกรอบหนุ่มกะลายื่นฟ้องร้องคนใกล้ชิดสองคนยักยอกเงินกว่าหกสิบหกล้านบาทจูนเพ็ญชุรีรีบเคลื่อนไหวพร้อมทุกเรื่องลุย หนุ่มกะลาเปิดใจบอกไม่ต้องการเงินคืนแต่ที่ฟ้องคนใกล้ชิดเพราะไม่ยุติธรรม แต่ฟ้องเขายักยอกมันเป็นคดีอาญานะแต่มันยอมความได้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาคืนมาเธอก็ถอนถอนฟ้องก็จบแล้วเออ เขาบอกน้องเล็กๆคลอดลูกแล้วมีเด็กออกมาสามหน่วย เจ้าของใหม่ยันเลี้ยงเองทุกตัวเตือนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพแอบอ้างไปรับบริจาคขอให้แข็งแรงทุกตัวนะจ๊ะ ผู้การแต้มททบห้าจัดแต้มต่อแฟนเดย์ร่วมสุดยอดแขกรับเชิญถกประเด็นร้อนพร้อมเปิดเวทีร่วมคิด อืมนี่นี่อันนี้เขาบอกแม่ล่ำไห้ อ้างลูกชายแท้ๆเนรคุณ ยึดบ้านยึดรถแม่ขู่ทำร้ายสารพัด แม่อ้างถูกลูกชายในไส้เนรคุณยึดบ้านยึดรถด่าหยาบข่มขู่ทำร้ายแม่กล่าวหาว่าแม่เป็นบ้าด้านลูกชายโต้กลับผมหยุดแล้วแต่แม่ยังไม่หยุด สมัยนี้เขาถึงไม่อยากมีลูกกันไงมันพึ่งไม่ได้มันเนรคุณไง หนุ่มกะลาเปิดใจ ผมฟ้องโดนยักยอกหกสิบหกล้านถูกทิ้งหนี้ไว้ให้ยี่สิบล้านยันไม่ได้ต้องการให้ภรรยาชิบหาย นักเรียนหญิงข้ามทางม้าลายเจอวินจักรยานยนต์ซ้อนสี่สวนเลนชนแถมต่อว่าทำไมเดินไม่ดูรถโอ้ เร็วมากเนาะ เร็วมากๆ